สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกคนเลยนะครับผมพบกับช่อง Fun Fishing Channel นะครับอ่าคลิปนี้นะครับอยู่กับรอก Pioneer ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นคือ Pioneer นะครับ Altitude นะครับ เอ็ก ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางค่ายของ Pioneer นะครับ คลิปนี้จะเป็นเป็นการพรีวิวรอกเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็คือเป็นรอกที่อ่าอัปเกรดขึ้นมาจาก Altitude ตัวเดิมนะครับผมตัวนี้ถ้านับเทียบเป็นรุ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับนะครับซีรีส์ที่สามแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จุดเด่นเลยนะครับ ผมทำมาสำหรับงานน้ำเค็มโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของหลายๆจุดที่เพิ่มเข้ามานะครับอ่านะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ body และโรเตอร์นะครับผมแล้วก็ลูกปืนสแตนเลสเล่นงานน้ำเค็มนะครับอ่าที่ผมสัมผัสได้แล้วก็การทำสีเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการทำสีเนี่ยเพื่อให้ทนทานต่องานน้ำเค็มเพิ่มมากขึ้นนะครับนะนะครับก็ลูกปืนเนี่ยจะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะครับอ่าเจ็ดบวกหนึ่งลูกปืนสแตนเลสเลยนะครับกำลังเบรกเบอร์ สี่พัน เนี่ยสิบสองกิโลกรัมนะครับอ่านะครับรอบ ห้าจุดสอง นะครับแล้วก็สาย ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลเนี่ยได้สองร้อยสามสิบเมตรนะครับ ศูนย์จุดสามห้า มิลได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับมีบัตรรับประกันนะครับอ่า warranty card นะครับนี่นะครับเงื่อนไขการรับประกันก็คือต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันตั้งแต่วันที่รับของซื้อรอกมานะครับ แล้วก็จะได้ฟรีค่าบริการซ่อมรอก ฟรีบริการล้างรอกนะครับ แล้วก็อะไหล่ราคาพิเศษส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันเฟืองเกียร์ไดเกียร์นะครับ pinion เกียร์เฉพาะรุ่นที่ระบุนะครับอ่านะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับ นี่ผมเห็นแวบๆนะครับ มีรอกให้ใช้ระหว่างการซ่อมเฉพาะรุ่นที่ระบุเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องสอบถามกับทาง Pioneer นะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะเป็นการรับประกันเนี่ยเป็นไปตามอายุการรับประกันนะครับอ่านะครับ การรับประกันข้างต้นนะครับ ยังไม่รวมราคาจัดส่ง ค่าจัดส่งบริการจัดส่งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะนะครับ ก็แจ้งผลการเคลมนะครับ ผ่านระบบ ไลน์ F นะครับ สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ Warranty Card Pioneer นะครับ โอเคนะครับ ผมพูดถึงนะครับตัวนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ตัวจริงนะครับ ตัวจริงของรอก Pioneer Altitude นะครับ ผมอ่ะนะครับ ใครที่ชอบงาน jigging งาน casting นะครับ หรือว่างานลอยสายหน้าดินงานสวายบ่อนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเบรกหนักๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนเกลียวนะครับ นี่ให้นะนะดูนะครับ แขนจะเป็นแขนชิ้นเดียว แขนเกลียวเลยนะครับ อ่านะครับ ก็ไม่มีโยกคอนแน่นอนนะครับ จุดนี้นะครับ เนี่ยมันไม่มีโยก คือบางรุ่นรอบบางรุ่นเนี่ยมันจะตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อพับนะครับ แต่ตรงเนี้ยพอหมุนเข้าไปแน่นๆเนี่ย มันก็จะไม่โยกเลยนะครับ นี่ครับมันจะไม่โยกเลยนะครับทำให้การหมุนของรอกเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับหมุนแล้วดูแน่นนะครับอ่ะ งานน้ำเค็มงานทะเลนะครับงาน jigging นะครับเบอร์ สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ มีถึงเบอร์ แปดพัน เลยนะครับก็เบรกโหดๆกันไปเลยนะครับสำหรับเบอร์ใหญ่ๆนะครับ อ่ะตัวรอกนะครับก็อลูมิเนียมทำสีดำด้านนะครับอ่าดำด้าน knob นะครับ knob เป็นอลูมิเนียมแต่งมาเลยไม่ต้องไป up อะไรเลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับ spool นะครับนี่นะครับให้ดูนะครับ spool ตัวนี้นะครับ Pioneer นะครับแล้วก็ อ่าก็บอกว่าตัวนี้สำหรับ Salt Water นะครับนี่นะครับ Salt Water นะครับอ่านะครับผม เล่นงานน้ำเค็มได้เลยนะครับ สวยมากนะครับตัวใหม่นะครับ spool สีออกอ่าชมพูชมพูนิดๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับข้างในกันคร่าวๆก่อนนะครับคลิปนี้นะครับที่ฝารอกนะครับมีซีลกันน้ำให้นะครับ แล้วก็ผมให้ดู spool นะครับนี่ครับ spool spool นะนะสังเกตดูนะครับลูกปืนที่อยู่ใน spool เนี่ยนะครับนานาดูความใหญ่ของลูกปืนนะครับอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้ตรงแกน นี่ครับลูกปืนนะครับ ใหญ่มากๆนะครับลูกปืนนะครับสองจุดนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ อ่านะครับ แล้วดูแกนครับแกนเบอร์สิบแกนสแตนเลสจริงๆเลยนะครับอ่านะครับแกนสแตนเลส นี่ครับลูกปืนใหญ่มากๆนะครับ คือลูกปืนขนาดนี้เนี่ยแสดงว่ามันต้องรองรับแบบแรงกระชากหรือแรงกดสำหรับเกมหนักๆได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับอ่านะครับมันทำมาเพื่อรองรับเกมหนักๆเลยนะครับ โหผมเห็นลูกปืนแล้วผมมั่นใจเลยนะครับว่ามันเล่นงานหนักๆได้แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็ส่วนคลิกเสียงเนี่ยมันอาจจะแบบดังไม่ถึงกับมากนะครับผมว่ากลางๆนะครับคลิกเสียงนะครับกลางๆนะครับก็รอกทุกตัวนะครับทุกแบรนด์ก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับไปไปต่างๆนานากันนะครับผมแต่ตัวนี้ทำมาเพื่องานน้ำเค็มโดยเฉพาะนะครับ ก็ สามารถเอาไปเล่นงานหนักๆได้เลยนะครับแล้วก็จุดสังเกตอีกจุดหนึ่ง น็อตยึด body นะครับนี่นะให้นานาดูนะครับเห็นขาวๆเล็กๆไหมครับเขาคำนึงถึงการที่จะ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าน้ำเค็มเข้าในรูน็อตเนี่ยครับเขาก็มีซีลนะครับมาให้น็อตทุกตัวนะครับน็อต body นะครับอ่าที่ผมเกตสังเกตเห็นนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็มาพรีวิวกันประมาณนี้นะครับให้นานาได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวคลิปผ่ารอกตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ชมกันแน่นอนนะครับเราจะไปผ่าดูไส้ในของเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับดูว่าพวกเฟืองต่างๆเนี่ยหรือว่า อุปกรณ์ชิ้นส่วนภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พรีวิวกันก่อนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมสรุปให้ว่าเป็นรอกที่ค่อนข้างที่น่าใช้งานสมบุกสมบันนะครับงานโหดๆนะครับอ่านะครับงานลุยๆนะครับในราคา สองพัน กลางๆนะครับ สองพัน กลางๆไม่เกิน สองพันห้าร้อย แน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ น่าใช้สำหรับงานทะเลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแนบลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ